ท่านไปทำการรื้อเครื่องของสปาร์ค110คาบูคันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรื้อเครื่อง ผมจะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะ วิเคราะห์กันก่อนว่าเสียงนี้นะ มันจะเป็นเสียงโซ่ราวลิ้นด้วยหรือไม่หรือจะเป็นที่ ตัวดันโซ่นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับ ทุกท่าน ครับทุกท่านที่แน่ๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ มีอาการชุดลูกปืนวันเวคัด สึกหรอร่วมเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือมีอาการสตาร์ทวืดเป็นบางครั้งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะถอดเครื่องลงคว้าน เราต้องฟังเสียงฟังอาการก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับมีเสียง คล้ายๆโซ่ราวลิ้น แต่จะเป็นโซ่ราวลิ้นหรือตัวดันโซ่นะครับ แต่ฝั่งนี้มียางย้ำคลัตช์แน่นอนนะครับ มีชุดคลัตช์แน่นอน แล้วก็มีวันเวคลัตช์นะครับ ทุกท่านยังไงก็ต้องได้ถอดเพราะว่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ มันอยู่ฝั่ง คลัตช์นะครับ ทุกท่านนะต้องได้ถอดล้างอยู่แล้วมันมีกรองน้ำมันเครื่อง2ตัวนะในตระกูลยามาฮ่านะ เพื่อนๆว่าเสียงนี้ เสียง ของตัวดันโซ่ราวลิ้นหรือว่าโซ่ราวลิ้นนะครับทุกท่านนะ ไม่ใช่เสียงวาล์วนะเพราะว่าเราทำการตั้งวาล์วไปแล้วนะครับทุกท่านเอาเดี๋ยวเราไปทำการถอดดูกันเลยนะครับทุกท่านนะ ครับทุกท่านหลังจากที่เราทำการคลายน็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ อ้าวนะครับน่าจะเป็นที่โซ่ราวลิ้นแหละเพราะว่ามีการต่อแกนมานะครับทุกท่านเขาต่อแกนมานะอันนี้ต้องเปิดจานไฟแล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปเลยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาเทสดูว่าตัวนี้เสียด้วยหรือเปล่านะครับ โดยการกระแทกลงแบบนี้ ไม่ยุบนะครับก็เป็นที่โซ่ราวลิ้นอย่างเดียวนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านหลังจากที่เราได้ดึงฝาสูบออกมาแล้วสภาพภายในฝาสูบก็ มีน้ำมันเปียกเยิ้มอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราเอาฝาสูบออกมาเราก็จะเอาเสื้อสูบออกมาเมื่อกี้ <laughs> งมอยู่พักหนึ่งนะครับตรงนี้ <laughs> มันติดคาบูนะครับสันตรงนี้ แต่ตรงนี้มัน ติดแป้นคาบูนะครับแป้นคอรีดนะดึงไม่ออก <laughs> งมอยู่พักใหญ่งงเหมือนกันว่าตัวเองคลายน็อตอะไรไม่ออกหรือเปล่านะครับเอานะครับอันนี้ถอดออกมาให้ทุกท่านได้เห็น นะครับเมื่อเราถอดออกมาเท่าที่เราเห็นอันนี้ยังไม่ได้ส่องปอกนะ มันลูกสูบมันไม่มีรอยเบรกนะทุกท่านนะ ลูกสูบไม่มีรอยเบรกเลยนะ ยังขาวยังใสอยู่เลยเนี่ยนะครับเนี่ย อ้าวรถมันจะควันไหลเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราคงต้องมาทำการวิเคราะห์ไหนดูปลอกสูบหน่อยสิ ดูปลอกสูบหน่อย ปลอกไม่มีรอยเบรกนะครับปลอกไม่มีรอยเบรกนะ ปลอกสูบไม่มีรอยเบรกนะครับทุกท่านนะ เช็ดออกดีๆก่อน ปลอกไม่มีรอยเบรกนะ อ้าว ดูเหมือนว่าร่องรอยกับคว้านมาใหม่ๆเลยนะเนี่ยคว้านมายังไม่นานเลย นะครับ เป็นบ่านิดนึงเป็นบ่านิดนึง นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับว่า คันนี้ เราจะคว้านต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วแหวนไม่ติดคาร่องน่าจะเป็นเรื่องของคว้านมาไม่ดี นะครับเรื่องของคว้านมาไม่ดีแหวนไม่น่าติดคาร่องนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันไม่มีเขม่านะครับไม่มีเขม่าไปอยู่ที่ตรงร่องแหวนนะครับ กรองอากาศเนี่ยมีส่วนทำให้เครื่องหลวมเร็วนะครับตรงนี้ไม่มีน็อตตรงนี้ฉีกขาดฝุ่นน้ำเข้าทำให้ปลอกมันสึกปลอกมันไม่กลมปลอกบวมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าลูกสูบเนี่ยจะใส่มาถูกด้านหรือเปล่า อ้าว หลบวาล์วหลบวาล์วไหนหัวสอนอยู่ไหนหลบวาล์วผิดนะ เท่าที่ดูเนี่ยหลบวาล์วผิดเลยนะเดี๋ยวเปิดไฟแฟลชให้ดู ดูไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านอันนี้แหวนไม่ได้ติดคาร่องนะเคสนี้แหวนไม่ได้ติดคาร่องแต่ว่าแหวนเลื่อนมาตรงกันหรือเปล่าอันนี้เรากำลังหาอยู่ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับแต่ที่แน่ๆลูกสูบเนี่ยใส่มาผิดด้านเอาล้วงตรงไหนอะ นี่เห็นไหมลูกสูบใส่ผิดด้านนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยหัวสอนอยู่ตรงนี้ หัวสอนอยู่ตรงนี้เห็นไหม หัวสอนชี้ขึ้นบนใครพาใส่แบบนี้รถยามาฮ่านะครับรถยามาฮ่าต้องเอาหัวสอนลงล่างนะครับก็บอกแล้วว่าหลบวาล์วไอดี หลบวาล์วไอดีเนี่ยมันจะเล็กหลบวาล์วไอเสียมันจะใหญ่เพราะว่ายามาฮ่ามันทำมาสับขาหลอกนะครับ มันทำมาสับขาหลอกนะครับทุกท่านดังนั้นอันนี้ใส่ผิดนะครับเครื่องยนต์มีเสียงดังน่าจะดังมาจากจุดนี้ด้วย นะครับน่าจะดังมาจากจุดนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราทำการถอดเอาลูกสูบแหวนออกมา ทำการวัดที่กระบอกสูบว่ามันปากแหวนมันชิดหรือไม่ชิดนะครับ ตรงนี้เรายังมองไม่เห็นว่าตำแหน่งปากแหวนมันอยู่ตรงไหนนะครับว่าปากแหวนมันเลื่อนมาตรงกันหรือเปล่านะครับ มองไม่เห็นเลย เนี่ยปากแหวนมันกำลังจะตรงกันนะครับทุกท่านเหลือนิดเดียวเท่ากับว่าปากแหวนตรงกันนะครับทุกท่านเท่ากับว่าปากแหวนตรงกันนะ ถ้าหากว่าเราดูดีๆนะครับเราไม่ได้ซูมด้วยมือเดียวด้วย นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับปากแหวนมันตรงกันนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะว่าปากแหวนมันเลื่อนมาตรงกันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่อยู่ด้านล่างไงมือขยับไปขยับมามันจะเลื่อนหนีจากกันแล้ว นี่ เห็นไหมตำแหน่งปากแหวนน่ะ เห็นยังนี่แหละปากแหวนมันเลื่อนมาตรงกันนะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีรอยเบรกนะครับเพิ่งคว้านมาใหม่ๆเลยเพิ่งทำเครื่องมาใหม่เลย นะครับทุกท่านใส่ลูกสูบมาก็ ใส่มาผิดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับอ่ะ นะเห็นไหมหัวศรชี้ขึ้นบนเลยนะเนี่ยหลบวาล์วปกติหลบวาล์วใหญ่เนี่ยมันจะเป็นของไอเสียนะหลบวาล์วเล็กจะเป็นของไอดีเพราะว่าองศาที่ แย่เข้ามาภายในห้องเผาไหม้ของวาล์วเนี่ยมันคนละองศากันระหว่างไอดีกับไอเสียนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวถอดลูกสูบแหวนออกมาวัด ปากแหวนภายในกระบอกสูบอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาทำการถอดวัดปากแหวนภายในกระบอกสูบกันนะ ตอนนี้ เช็ดมือก่อน นะครับ อันนี้แหวนที่เขาใส่มานะปากแหวนมันเลื่อนมาจะตรงกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านก็มันตรงนั่นแหละนะครับทุกท่านนะพอดีมือเราไปโดนมันก็เลยขยับเขยื้อนเคลื่อนที่หา มาหากันนะครับทุกท่านนะแหวนลาน ตำแหน่งของแหวนลานก็ อยู่คนละฝั่งอยู่แต่ว่าแหวนอัดมันมาตรงกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาถอดดู แหวนอัดไปพร้อมๆกันนะ อันนี้แหวนอัดตัวบน เอ๊ะทำไมแหวนมันเป็นเหลี่ยมอ้าวผมว่าใส่แหวนมาผิดแล้วนะใส่แหวนมาผิดนะ อันนี้น่าจะเป็นแหวนตัวล่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นแหวนตัวล่างเพราะว่าตรงขอบเนี่ยมันเป็นบ่าอยู่เห็นไหม ตรงขอบมันจะเป็นบ่า เอาคว่ำลงอะถูกแล้วตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมบ่าเนี่ย ถ้ามันเป็นเหลี่ยมบ่าตรงเนี้ยนะครับมันต้องเอาลงด้านล่างมันต้องอยู่เป็นแหวนตัวที่สองนะครับแน่นอนเลยใส่แหวนมาผิดนะครับอันนี้เป็นแหวนเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าขอบมันเป็นเหลี่ยมนะครับทุกท่านดูดีๆนะ ไม่รู้ว่ามุมไหนเพื่อนๆจะมองเห็นชัดนะขอบมันเป็นเหลี่ยมเห็นไหมมันเป็นร่องบากลงนะครับแหวนตัวเนี้ยมันเป็นร่องบากลงนะครับดูดีๆดูดีๆขอบนอกนะครับมันเป็นร่องบากลงนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นเป็นร่องบากอยู่ นะครับทุกท่านอันนี้เป็นแหวนตัวล่างเอามาใส่ตัวบนผิดละนะครับตัวนี้จะทำให้มันกินปอกเร็ว นะครับอ่ะเดี๋ยวดูแหวนตัวที่สอง แหวนตัวนี้เล็กกว่าจริงครับ ตัวนี้เล็กกว่าจริงๆครับทุกท่านนะนี่ นะครับไม่ใช่ละนะครับ ตรงนี้ไม่มีบ่านะครับใส่ว่าผิดเลยผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับทุกท่านนะใส่แหวนมาผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ลูกสูบก็ยังใส่ผิดนะ อันนี้075นะครับเป็นเบอร์ลูกสูบไซส์75ไม่รู้ว่าไปประกอบมาจากที่ไหนนะเคสแบบนี้ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะประกอบกลับได้นะประกอบกลับไม่ได้หรอกเพราะว่า เอาแหวนมาใส่ผิดพอแหวนมาใส่ผิดเนี่ยทีนี้แหวนมันไม่ยุบตัว นะครับพอเราเอาแหวนมาใส่ผิดนะเดี๋ยวเราให้ฟังอย่างนี้ เราเอาแหวนมาใส่ผิดร่องแหวนมันจะไม่ยุบตัวแบบนี้เพราะว่าร่องที่ลูกสูบมันตื้น ร่องที่ลูกสูบมันตื้นแล้วแหวนมันจะติดคาร่อง นะมันทำให้แหวนเนี่ยวิ่งเบียดกันกับกระบอกสูบนะครับเบียดกันกับกระบอกสูบทำให้กระบอกสูบสึกเร็วนะครับทุกท่านดังนั้นในเคสแบบนี้นะครับไม่น่าจะใช้งานได้ นะครับใช้ไม่ได้เนี่ยสึก3 มิลเลยนะครับในเคสนี้ นะครับ3 มิลเลยนะเอาไม่ได้หรอกนะครับ เนี่ยสึกขนาดนี้ต้องคว้านใหม่อย่างเดียวนะครับทุกท่าน สาเหตุก็เพราะว่าใส่แหวนมาผิดตัวผิดร่องนะครับ ใส่แหวนมาผิดร่องทำให้กระบอกสูบมันสึกเร็วสึกอย่างรวดเร็วนะครับทุกท่านแล้วก็เครื่องยนต์มีเสียงดังอันเนื่องมาจากใส่ลูกสูบผิดด้านด้วยนะครับทุกท่านนะ นะครับนี่ก็คือปัญหาของรถคันนี้ มีโซ่ราวลิ้นด้วยมีอาการสตาร์ทวืดด้วยนะครับทุกท่านนะอ้าวเดี๋ยวยังไงก็ส่งคว้านจะดีที่สุดนะครับในเคสนี้นะ